เอาดราม่ามาอีกแล้วแม่ คราวนี้ไม่ใช่แค่เพียงเธอOnlyYou นะคะที่ร้อน แต่ควันโอมากาเสะของพี่แอนพี่หลิง ถึงขั้นเผาเกรียม ไอ จี เพราะอีกแม่เข้ามาป่วน แบบตีความเก่งยิ่งกว่า ไอ จี มานี่ค่ะลูก เจ๊ไฝขอเบิร์ดกันโหลกด้วยถ้อยคำอ่อนโยน ควันโอมากาเสะยังไม่ทันจางแม่ก็เข้ามามโนหนักมากแหมแค่เชฟใช้เทคนิค รมควันเย็นให้ปลามีกลิ่นหอมโชยอลังการ กลายเป็นว่าพวกหล่อนตีความไปไกลเหมือนเรือดำน้ำเกาหลีใต้ หลุดพิกัดมาโผล่ริมเขาพระวิหาร โอ้ยแล้วบอกว่าคลิปนี้ล้อเหตุการณ์ไทยพ่นควันชายแดน อะไรคือการโยงแบบไม่มี จี พี เอส ในหัวแบบนั้น หล่อนจ๋า นี่มันโอมากาเสะไม่ใช่โอมากาวนะจ๊ะ และแน่นอนค่ะ ไอจีพี่แอนพี่หลิง ก็โดนพวกนางมารหัวดำถล่มคอมเมนต์แบบไม่ลืมหูลืมตา เอารูปควันไปโชว์ บอกว่าเหมือนทหารไทยปล่อยควันพิษ เธอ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 หยุด หยุดความมโน แบบหลุดโลกสักที เจ๊ถามจริง โอมากาเสะขแมทั้งประเทศเขาไม่รู้จักกันใช่ไหม แล้วแฟนคลับฝั่งเราเขาไม่ทนค่ะ ลากคอมเมนต์แซ่บๆ มาจิกกัดพวกตีความเวอร์วังกันยกใหญ่ บางคนบอกว่าขแมสมองยังไม่รู้จักโอมากาเสะเลย ยังตีความเป็นการทหารได้ โอ๊ยขำจนลืมเคลียร์ฝ่ายวิเคราะห์เลยว่าดราม่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ พอเห็นคนไทยดังมีคนรักมีซีนโกอินเตอร์ ก็ยังมีพวกที่พยายามปั่น เอาคลิปมาใช้ในทางผิด ตีความผิดผิด เหมือนจะสร้างกระแสให้ประเทศตัวเอง แต่สุดท้ายทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร จะสื่อสารกับโลกยุคนี้ เปิดดู Google ด้วยนะคะแม่ โลกเขาเดินไปถึงไหนกันแล้วลูก เชฟญี่ปุ่นเขาพัฒนาศิลปะการรมควันจนโชว์ได้ ส่วนพวกหล่อนยังติดอยู่กับทฤษฎีปล่อยควันโลกแตก รมปลาไม่เท่าไหร่ แต่รมสมองตัวเองจนหลอนขั้นสุด อันนี้เจ๊ปรบมือให้เลยแม่ สุดท้ายเจ๊ขอฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ อย่าไปสนใจเสียงหมาหอนข้ามเขตกันเลย เพราะวันนี้ซีรีส์เพียงเธอOnlyYou ยังปัง คนรักก็ยังเยอะ คนดูทุกชาติชั้นวรรณะ ยังตามเทใจให้หลิงออมอยู่ดี พวกที่มาป่วนก็แค่กระแสขยะลอยน้ำพอถึงเวลาก็จะถูกกรองหายไปเอง อีกแม่เอ้ยข่าวหน้าเจอรมควันโอมากาเสะก็อย่าหลงคิดว่าเป็นอาวุธเคมีอีกนะลูกไม่กลัวพวกหล่อนจะหลอนไม่เลิกอะค่ะ อย่าลืมกดติดตามเจ๊ไฝบันเทิงกันนะคะ คืนนี้เพียงเธอOnlyYou อี พี สามนะทุกคน ใครยังไม่ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปค่ะ สตรีมให้สะใจ แล้วกลับมาร่วมวงปกป้องหลิงออมกับเจ๊ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ